Gossip Health and Beauty.
กลับมาอยู่กับเราสองคนนะคะในช่วง Gossip Health and Beauty ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงปัญหาที่หนุ่มๆสาวๆทุกคนนะคะ ต้องเคยเจอค่ะ ไม่ก็กำลังประสบกับปัญหานี้อยู่กับตัวแน่ๆค่ะ นั่นก็คือปัญหาฝ้ากระแล้วก็ผิวหน้าหมองคล้ำนั่นเองค่ะ
แต่ว่าปัญหาฝ้ากระแล้วก็ผิวหมองคล้ำเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงและมีความต่อเนื่องเกี่ยวเนื่องกันยังไงแล้วจะมีวิธีกำจัดมันหรือไม่อันนี้ก็ต้องยกหน้าที่ให้กับพี่เบนผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เบนกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่เบน
สวัสดีค่ะ
พอดีวันนี้เราสองคนนะคะคุยกันเรื่องของฝ้ากระแล้วก็ความหมองคล้ำกันอยู่เลยมีข้อสงสัยกันเยอะมากรบกวนต้องให้พี่เบนไขข้อข้องใจด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะงั้นเริ่มที่คำถามแรกเลยดีกว่าค่ะพี่เบนตัวการค่ะของฝ้ากระแล้วก็ผิวหน้าหมองคล้ำเนี่ยค่ะเกิดจากอะไรอะคะ
ค่ะ ตัวการจริงๆเนี่ยคือเซลล์สร้างเม็ดสีหรือว่าเม็ดสีนั่นเอง แต่ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงในเรื่องของตัวการเรามาดูกันก่อนว่าจุดเริ่มต้นเลยที่ทำให้ตัวการหรือว่าเจ้าเซลล์สร้างเม็ดสีเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมคืออะไร
อืม อืม อ๋อค่ะ
นะคะ นี่ก็จะเป็นเรื่องของดุลยภาพนั่นเอง
อืมแล้วดุลยภาพคืออะไรอะคะ
ดุลภาพคืออะไร
<laughs> โดยจากการศึกษาค้นคว้าวิจัยของเรามาตลอดเนี่ยเราพบว่าภายในร่างกายเรานะคะจะมีเซลล์นับล้านล้านเซลล์ด้วยกัน
อืม
แต่ละเซลล์ก็จะมีการสื่อสารพูดคุยกันทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดเป็นดุลยภาพนะคะแต่เมื่อร่างกายเราเจอภาวะคุกคามนะคะอย่างเช่นอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะช่วงที่มีรอบเดือนมีฮอร์โมนเพศหญิงมากกว่าปกตินะคะโดนแดดโดนรังสี UV
ค่ะ อืม อ๋อ อืม ค่ะ อืม
การพักผ่อนไม่เพียงพอการรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์
อืม
พวกนี้ก็จะทำให้เซลล์อ่อนล้าพอเซลล์อ่อนล้าก็สื่อสารพูดคุยกันไม่รู้เรื่องทำให้เกิดการเสียดุลยภาพนั่นเองนะคะ
อืม อืม
อย่างเช่นตัวการหรือว่าเจ้าเซลล์สร้างเม็ดสีหรือเมลาโนไซต์เนี่ยโดยตามธรรมชาติแล้วจะมีหน้าที่ผลิตเมลานินหรือว่าเม็ดสี
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะออกมาทำให้ผิวหน้าของเราแต่ละคนหรือว่าผิวกายเนี่ยมีสีผิวที่แตกต่างกันออกไป
อ๋อ
ตามลักษณะของเมลานินหรือว่าเม็ดสีทีนี้สังเกตไหมว่าในผู้หญิงจะมีปัญหาเรื่องฝ้ากระได้มากกว่าผู้ชาย
อืม อืม ใช่อันนี้
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของฮอร์โมนด้วยนะคะฮอืร์โมนเอสโตรเจนในผู้หญิงเนี่ยจะทำให้เซลล์สร้างเม็ดสีเนี่ยผลิตออกมามากกว่าปกติ
อ ม อืม
เมื่อผลิตออกมามากกว่าปกติปุ๊บทำให้บริเวณนั้นเนี่ยมีสีที่เข้มขึ้น เป็นแผ่น
เป็นผู้หญิงน่าสงสารเนาะ
สีน้ำตาล
ใช่ทำไมดูทรมานจังเลยคะ
ใช่
เออ
รอบเดือนก็ต้องมี
ใช่
กะก็ต้องขึ้น
ใช่ค่ะทีนี้พอเราไปโดนแดดหรือว่าโดนรังสี
<laughs> ค่ะ
UV อีกมันก็จะทำให้ฝ้ากระที่เป็นอยู่นั้นเนี่ยเข้มขึ้นกว่าปกติด้วยนะคะทีนี้ไม่เพียงแค่ผู้หญิงเท่านั้นในผู้ชายเหมือนกันเพราะว่าในคนเราจะมีทั้งฮอร์โมนเพศชายเพศหญิงอยู่เพียงแต่ผู้หญิงอาจจะมีเยอะกว่าหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ได้รับการ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
ป้องกันในเรื่องของรังสี UV หรือว่าไม่ได้ป้องกันแดดแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีโอกาสเกิดฝ้าเกิดกระได้เหมือนกัน
แล้วอย่างนี้นี่คือผู้หญิงมีโอกาสมากกว่าผู้ชายเหรอคะพี่เบน
จริงๆเหมือนมีภาวะคุกคามมากกว่านั่นเอง
อืม
เพราะผู้หญิงเนี่ยฮอร์โมน1เยอะกว่า
อืม
ค่ะ
2ในเรื่องของรังสี UV หรือว่าแสงแดดนะคะ
อืม
แต่ผู้ชายเนี่ยฮอร์โมนอาจจะน้อยกว่าก็จริงแต่โดยมากไม่ค่อยทาครีมกันแดด
อืม อ่าใช่
อ่าใช่
ไม่ค่อยปกป้อง
ก็
ผู้หญิงเราจะรักสวย
เพราะฉะนั้นโอกาสก็จะ
เริ่ม
รักงามกว่า
เท่าๆกันใช่ค่ะ
ก็พอๆกันแล้วอย่างนี้เนี่ยยังงงอยู่ค่ะว่าตัวฝ้ากระแล้วก็ผิวหน้าหมองคล้ำเนี่ยค่ะมันคล้ายกันไหมคะเพราะมันเหมือนแบบเป็นปัจจัยคล้ายๆกันหมดเลยแล้วแบบเกิดขึ้นพอคนมีฝ้าปุ๊บมีกระมาแล้วแล้วก็หน้าก็คล้ำและไปโดยปริยายอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ อืม เดี๋ยวมีสิวบ้างอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่อันเนี้ยคือมันเป็นจำพวกเดียวกันไหมคะหรือว่าแตกต่างกันยังไง
จ้ะ จริงๆตัวการหรือว่าต้นเหตุหลักเนี่ยคือเจ้าเซลล์เมลาโนไซต์หรือ
ค่ะ เม็ดสี อ่ะ
อืม
ว่าเจ้าตัวที่เซลล์สร้างสีเนี่ยเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แต่การเกิดอาจจะต่างกันตรงที่เอาฝ้าก่อนละกันนะคะที่ลักษณะของฝ้าเนี่ยเวลาเกิดจะเกิดเป็นแผ่นอาจจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนหรือว่าเข้มบริเวณ
อืม ค่ะ อืมอ่าอ่า
อืม
แก้มทั้งสองข้างอาจจะไม่ใช่แก้มก็ได้ค่ะเป็นหนวด
อืม อืม
ก็ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่เวลาเป็นจะเป็นสองข้างเท่าๆ
อ๋อ
ค่ะ
กัน บางคน
ก็พร้อมกันด้วย
เกิดพร้อมกันด้วย
ใช่บางคนเนี่ยเวลาเป็นข้างเดียวปุ๊บอาจจะเป็นปานหรือบางทีไปโดนแดดืมาแล้ว
อ ม
burn
อ
ค่ะ
ข้างนั้นก็ได้
ื ม
อืม
นะคะ
นี่คือฝ้าโอเค
นี่คือฝ้านะคะทีนี้ ฝ้าเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของฮอร์โมน
อืม
เพศหญิงเพราะฉะนั้นฮอร์โมนเรามีตลอดเวลาอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
การเกิดก็เลยต่อเนื่อง
อ๋อ
อืม
พอการเกิดต่อเนื่องเนี่ยมันก็เลยทำให้ เซลล์สร้างเม็ดสีสร้างขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นฝ้าเนี่ยก็จะอยู่ค่อนข้างนานถ้าเราไม่ไปจัดการหรือ
ทำไมต้องอยู่นานด้วย
ฟังดูแบบอยู่ยงคงกระพันยังไงไม่รู้
คือมันจะเหมือนเซลล์สร้างเม็ดสีเหมือนมีฮอร์โมนตลอดเซลล์สร้างเม็ดสีทำงานหนักมากกว่าปกติตลอด
อ่าค่ะ อืม ค่ะ
ก็ทำให้เกิดฝ้าได้ต่อเนื่องเหมือน
อืม
อืม
การสร้างสีมันต่อเนื่องนั่นเองนะคะแต่ถ้าในเรื่องของกระเนี่ยส่วนหนึ่งคือเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ด้วย
ค่ะ อืม อ่าใช่
เซลล์สร้างเม็ดสีเนี่ยจะถูกโปรแกรมไว้ตั้งแต่เราเกิดมาแล้ว
ถูกโปรแกรมเอาไว้แล้ว
ถ้าเห็นพอเกิดมาปุ๊บเห็นคุณแม่เป็นปั๊บต้องเป็น
คุณ
ใช่
แน่ๆเลย
เป็นชัวร์
คือถูกโปรแกรมว่าถ้าเราโดนรังสี UVB แค่เพียงเล็กน้อยก็จะทำให้เกิดกระได้
ๆคือเหมือนมันซ่อนอยู่ใต้ผิวเราอยู่แล้วพอเจอรังสีปุ๊บมันก็กระตุ้นให้
อ๋อ เหมือนกระตุ้นให้มัน
ออกมาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ออกมาอย่างนี้เหรอคะ
เหมือนกระตุ้นให้เซลล์เนี่ยมันสร้างเม็ดสีมากขึ้นแบ่งตัวมากขึ้น
อืม
อย่างในวัยรุ่นเนี่ยจะเริ่มเป็นกระเริ่มแรกจะเหมือนเป็นกระผุโผล่ก็คือกระที่เป็นหายหาย
อ
อืมื
ม
อย่างบางเด็กๆบางคนพอเวลาเล่นกีฬาปุ๊บรู้สึกมีกระ
อ่า
เข้มขึ้นแต่พอเวลาอยู่ในร่มละไม่ค่อยได้โดนแดดละปรากฏว่าเอ๊ะกระหายไป
ลม
อ
อ๋อ
อันนี้จะเป็
ืม
เออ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 
นกระที่เริ่มแรก
คือกระนี่ไม่จำเป็นต้องขึ้นแค่ใบหน้าใช่ไหมคะพี่เบนตามร่างกาย
จริงๆขึ้นตาม
ตาม
ได้
ร่างกายได้
ร่างกายก็ได้
เพราะ
ด้วย
เนาะ
เนยจำได้รู้สึกว่าเหมือนตัวเองเคยมีกระขึ้นตรง
ใช่ค่ะ
ใช่
นิ้วอะ
แต่เกลก็เป็นนะเวลาโดนแดดมากๆแล้วก็จะเป็นกระ
แล้วสักพักก็หายไปแล้วอะ อยู่ๆก็หายก็เลยแบบเอ๊ะ
ได้ ที่คลินิกจะมีตัว Homeo Scan
น่ามา
อืมน่ะ
นึกออกใช่ไหมตัว
แล้ว
ค่ะ
เครื่อง Homeo Scan เนี่ยเราสามารถเช็คดูได้ว่ามีกระที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวไหม
อืม
บางทีหน้าเราขาวใสแบบนี้แต่อาจจะมีจุดกระที่ซ่อนอยู่
อืม
นั่นไง
อืมนั่นไง
นั่นไงบางคนไม่รู้เห็นหน้าขาวใสแต่จริงๆแล้วมีกระอย่างนี้ต้องควร
อยู่ภายใต้ไม่รู้ไง
ใช่ค่ะ
ไปตรวจใช่ไหมคะ
อย่างนี้ก็สามารถไปตรวจได้
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
และมาถึงผิวหน้าหมองคล้ำอะ
หน้าหมองคล้ำหน้าหมองคล้ำเนี่ยเกิดวิธีการเกิดเหมือนกันแต่โดยมากหน้าหมองคล้ำเนี่ยปัจจัยที่เป็นสาเหตุหลักก็คือในเรื่องของรังสี
อืม
UV หรือว่าแสงแดด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราโดนแดดหน้าก็จะคล้ำขึ้น
อ๋อ
ทีนี้เซลล์
อันนี้เป็นทุกคน
ใช่ค่ะอันนี้
เป็นทุกคนจริง
หน้าคล้ำขึ้นถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยปล่อยทิ้งไว้โดยตามธรรมชาติเนี่ยเซลล์ผิวจะมีการเลื่อนชั้นหรือผลัดออกเนี่ยประมาณเดือนหนึ่ง
อืม โอ้โห
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าปล่อยทิ้งไว้เฉยๆประมาณ 1 เดือน
ก็หน้าดำประมาณ
ใช่
ผิวก็จะเริ่มเหมือนขาวขึ้น
อ๋
เหมือนเวลาเรา
อ๋อ
อ
ไปทะเลใช่ไหมคะเราจะรู้สึกหน้าคล้ำขึ้นจากนั้นสักประมาณเดือนหนึ่งจะรู้สึกเอ๊ะ
อืมอืมอืม ใช่
ความ
หน้าดี
เฮ้ย
คล้ำ
ขึ้น
ดีขึ้นนะ
หายไปใช่ค่ะเพราะว่าเซลล์ผิวเก่ามีการผลัดออกไป
แต่บางทีไม่รู้ไง บางทีแบบทาครีมก็อ๋อครีม <laughs> ช่วยอะไรอย่างงี้ด้วยแต่มันก็น่าจะช่วยบำรุงได้ระดับหนึ่งใช่ไหมคะพี่
ชิมด้วยอืม
ใช่ค่ะ
เบน
แต่ว่าทางแพนคลินิกมีใช่ไหมคะบำรุงให้แบบไม่ต้องรอ1เดือนคือทาปุ๊บเริ่มค่อยๆดีขึ้นเลยมี
อืม เออ
ใช่ค่ะคือเดือนหนึ่งเนี่ยคืออย่างน้อยเพราะว่าโดย
ค่ะ
อืม
ปกติขึ้นอยู่กับเซลล์ผิวของแต่ละคนที่เกาะติดอยู่ที่ผิวด้วย
อืม
คือบางคนอาจจะน้อยกว่านั้น
จริงๆแล้วความคล้ำจะอยู่ประมาณ1-6เดือน
โอ้โฮ
โห
เพราะว่าบางคนเนี่ยพอโดนแดดปุ๊บแล้วก็โดนแดดซ้ำๆ
นานมาก
อ่าใช่
อีกก็ทำให้เกิดความคล้ำได้ใช่ค่ะ
มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และอย่างงี้พอเรารู้ถึงตัวการแล้วก็ปัจจัยที่ทำให้ตัวการเนี่ยเกิด
อืม
เรียกว่าเกิดผลลัพธ์ออกมาเป็นกระเป็นฝ้าแล้วก็ผิวหน้า วิธีการดูแลล่ะคะอย่างเงี้ยเรามีการหลีกเลี่ยงถ้าสมมติเราเลี่ยงไม่ได้จริงๆกับพี่เบนเพราะว่าการเจอแสงแดดมันไม่สามารถเวลาทำงานเจอไฟอะไรต่างๆมันไม่ได้
ใช่ มันเลี่ยงไม่ได้เลยจริงๆบางทีกางร่มก็แล้วเอ๊ะทำไมหน้าคล้ำขึ้น
ใช่ จริง
เนาะมันเลี่ยงกันไม่ได้เลยเรามีวิธีไหมคะพี่
เออมันไม่ได้อย่างนี้เรามี
ค่ะอย่างที่พี่เกริ่นตั้งแต่เริ่มต้น
เบน
ค่ะ
เลยคือเรื่องของดุลยภาพหรือว่า
อืม
homeostasis
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นทางแพนคลินิกเราก็มีโปรแกรมที่จะช่วยดูแล
อ่า
ทั้ง4 มิติ
เย่ <laughs>
คุ้นๆใช่ไหมคะ
ค่ะสี่มิติกลับมาอีกครั้ง
จ้ะก็จะมีโปรแกรม4มิติที่ช่วยดูแลในเรื่องของดุลยภาพของเซลล์พวกนี้
ค่ะ อือหือ
ให้กลับคืนสู่จุดสมดุล
ค่ะ
เราเริ่มที่มิติแรกกันเลยนะคะมิติแรกก็คือการแก้ไข
ค่ะ
อืม
แก้ไข
ทีนี้เวลาที่เราเป็นฝ้าเป็นกระหรือหน้าหมองคล้ำเกิดจากเซลล์สร้างสีงั้นเราก็ต้องเข้าไปแก้ไขที่เจ้าเซลล์สร้างสี
ค่ะ อืม
ให้มันกลับคืนสู่ดุลยภาพไม่ใช่ว่าหยุดสร้างเลย
อืม
อืม
ยังสร้างอยู่แต่สร้างให้เป็นปกติ
อ๋อ
นะคะ
อืม
เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวกกลุ่มที่เป็น block code
อืม
นะคะหรือว่าไปบล็อกรหัสสัญญาณที่จะทำให้เซลล์สร้างเม็ดสีเนี่ยผลิตออกมามากเกินไป
อืม
ค่ะ
นะคะก็จะมีตัว LA2
LA2
หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่า LAC2 นะคะ
อืมค่ะ
มีตัว anti blemish
อืม
พวกกลุ่มนี้จะเป็นตัวที่ block code เหมือนกันแต่ถ้า anti blemish ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายเพราะพวกนี้ก็จะมีพวก
อ่า อืม
nickel block อยู่ด้วย
อืมดีเลย
นะคะ ในกลุ่มของ
อืม
melasma whitening นะคะสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของความขาวหรือบางทีตากแดดค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
ในพวกกลุ่มนี้ก็จะทำให้เซลล์สร้างเม็ดสีสร้างเป็นปกติ
อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผิวเราก็จะไม่สร้างมากเกินกว่าปกติก็จะไม่เกิดในเรื่องของความคล้ำ
โอ้โหอย่าง
นะคะ
อืม
นี้นี่เอง
ใช่แต่บางคนที่ปัญหาเยอะมากๆบางทีการทาครีมอาจจะช้า
ค่ะ ใช่อาจจะ
ใช่ไหมจะช้านิดนึงงั้นเราก็จะมีการทำเลเซอร์
อืม อ
นะคะ
ควบคู่ไปด้วยใช่ไหมคะพี่เบน
ืม
ใช่ค่ะอย่างการยิงด้วย
แล้วเอออันนี้เคย
IPL เป็นแสง IPL
อืม
ได้ยิน
ก็ช่วยด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้คุณหมอก็จะใช่คุณหมอก็จะดูให้ว่าเราเป็นลักษณะไหนเป็นกระหรือว่าเป็นฝ้าหรือว่าหน้าหมองคล้ำงั้นคุณหมอก็จะเลือกพลังงานหรืออะไรอย่างเงี้ยให้เหมาะกับผิวของเราทำให้ผิวเราขาวใสได้เร็วขึ้น
อืม อืม
มีคำถามเออ
ข้อสงสัยนิดนึง ว่า
<laughs>
อย่างการยิงเลเซอร์อย่างเงี้ยบางคนเขาจะบอกว่ายิงเลเซอร์แล้วห้ามโดนแดด
อ่าใช่
หรือว่าห้ามออกไปข้างนอกหรืออะไรเงี้ยแต่บางทีตอนนั้นเนี่ยเคยไปยิงเลเซอร์ของที่คลินิกที่แพรเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
IPL คุณหมอว่าโดนได้ไม่เป็นไรคือมันต่างกันยังไงคะเลเซอร์แต่ละตัวอะไรเงี้ย่
ใช
จริงๆเนี่ยถ้าไม่รวมเลเซอร์เราไม่ควรโดนแดดอยู่แล้วโดยปกติถูกไหมคะทีนี้เวลาที่เรา
อ่าใช่ใช่ใช่
ยิงเลเซอร์ปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราออกแดดเราก็ควรใช้ครีมกันแดด
อืม อืม
ป้องกันด้วยนะคะอันนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง
ก็คือต้องใช้ควบคู่ไปด้วยเนาะ
ก็คือว่า
ใช่
ไม่โดนจะดีกว่าแต่ถ้าโดนต้องโดนจริงๆจำเป็นคือทาครีมกันแดด
อืมแต่ถ้าโดนควรจะทาครีมกันแดดด้วย
ใช่คือขึ้นอยู่กับสภาพผิวด้วยบางคนเนี่ยผิวค่อนข้างแห้งพอยิงเลเซอร์ปุ๊บผิวแห้งกว่าปกติ
อืม ค่ะ อืม
เกลผิวแห้ง
แล้ว ใช่แล้วเห็นว่า
ใช่
อุ๊ยเรายิงเลเซอร์แล้วหน้าเราขาวใสแล้วไปโดนแดดได้เลยโดยไม่ต้องทาครีมกันแดดป้องกัน
อืม
ก็อาจจะทำให้เกิด burn เกิดผิวไหม้
อื
อ๋ออย่าง
ขึ้นมาได้
ม
นี้นี่เองโอ้
ใช่ค่ะ
อย่างนี้นอกจากการใช้ครีมบำรุงเลเซอร์แล้วการทำทรีทเมนต์ล่ะคะพี่เบนช่วยไหมคะ
ค่ะ
อืม
การทำทรีทเมนต์ก็ยังเป็นการแก้ไขเหมือนกันนะคะการทำทรีทเมนต์ด้วย
อืม
AHA ที่มีการผลัดเซลล์ผิว
อ่า ค่ะ
นะคะ พวกนี้เนี่ยพอเวลาเราผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไปแล้ว แล้วเราเติมอาหารผิวใหม่ไปเหมือนที่พี่บอกว่าโดยปกติเซลล์ผิวเราเนี่ย
ค่ะ
ก็จะกว่าจะเลื่อนชั้นเนี่ยใช้เวลาประมาณ 1 เดือน
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ AHA treatment ร่วมด้วยนะคะ
ค่ะ
จะทำให้เซลล์ผิวเราเนี่ยผลัดออกได้เร็วกว่า 1 เดือน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นความขาวใสเนี่ยจะกลับมาได้เร็วขึ้น
อ๋อ
ทีนี้อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพผิวด้วยนะคะ ถ้าผิวไม่ค่อย แห้งมากนัก อาจจะทำเป็นทรีทเมนต์ที่เป็นตัว Absolute PBT คือมีการผลัดเซลล์ผิว
อืม
จากนั้นก็มีอาหารผิวลงให้ 1 ขั้นตอนนะคะ
อืม ค่ะ
มีปัญหาเรื่องฝ้ากระหน้าหมองคล้ำที่ค่อนข้างเข้ม
อื
ก็จะมีตัว
ม
Rapidex Treatment หรือว่า Refirm Treatment
อืม
ค้นๆเนาะ
ตัวุ
คุ้น
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีการผลัดเซลล์ผิวถึง 2 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ
ๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาผลัดเซลล์ผิวเยอะเราก็ให้อาหารผิว 2 ขั้นตอนด้วยที่มากขึ้น
อืม
ผิวก็จะขาวใสได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ถ้าผิวค่อนข้างแห้งเราก็จะมีเป็นตัว Snowy Treatment ซึ่งตัวนี้จะมีมาร์กหน้ากากด้วย
อืม
อันนี้เกลทำประจำตัวนี้
อ่า <laughs>
ใช่
ใช่
สังเกตดูเวลามาร์กหน้ากากเนี่ยมันเติมอาหารผิวค่อนข้างเข้มข้น เวลาที่เรา เอามาร์กหน้ากากออกหรือว่าลอกหน้ากากออกจะรู้สึกว่าผิวขาวขึ้น
ค่ะ รู้สึกว่ามันขาวขึ้นใช่
ใช่
เนียนขึ้นแล้วก็ชุ่มชื้นด้วยใช่ค่ะ
รู้สึกขาวขึ้นเนียนขึ้นค่ะ love มากเลยตัวนี้บอกเลย
ตัวดีตัวดีเลยจริงๆแสดงว่าแล้วอย่างนี้ความบ่อยของการทำทรีทเมนต์ถ้าสมมติว่ามันเป็น AHA อย่างที่พี่เบนบอกใช่ไหมคะคือมันผลัดเซลล์ผิวเก่าออกถ้า
ค่ะ
อืม
เราทำบ่อยมันก็ไม่ดีสิคะหรือเปล่า
อืม
หรือว่าความ
อ่า
ทำบ่อยได้ไหมอะไรอย่างงี้ดีกว่า
บ่อยมันทำได้ ได้มากน้อยแค่ไหนบางคนบอกอุ้ยถ้าผัดนี้เราผัด
จ้ะ
ฉันไม่ทำทุกอาทิตย์เลยดีกว่าอะไรอย่างงี้ทำทุกวัน
เรื่อยๆทำทุกวันบางคนทำทุกวันเนี่ยผัดเรื่อยๆน่าจะได้ขาวเร็วขึ้นอย่างเงี้ยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ <laughs> เออได้ไหมอะค่ะพี่เบน
โดยเบื้องต้นเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ว่าสภาพผิวธรรมดาปกติเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวที่ความเข้มข้นสูงหน่อยก็คือที่คลินิกเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ได้ทุกอาทิตย์เลย
อ๋อ
อ๋อคือ
นะคะแต่สำหรับ
คืออย่าทุกวันเลยเป็นวันอาทิตย์ทุกอาทิตย์ดีกว่า
แต่ทุก
อืม
เนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกอาทิตย์
อืม
แต่จริงๆสามารถที่จะทำได้ทุกวันด้วยเราจะมีเป็นเหมือน AHA Home Use
อ๋
อ๋อมี
ที่เป็น
อเป็น
ให้
เปอร์เซ็นต์ต่ำๆนะคะอย่างในกลุ่มของ
ต่ำๆหน่อย
Neo Sasa พวกเนี้ยก็จะเป็นกรดผลไม้ที่เป็นเนื้อครีมและเราสามารถทาที่บ้านได้เองทุกวัน
อืม อ๋อ
เป็นประจำทุกวันอ่า
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเสริมได้
อย่างเมื่อสักครู่เรารู้ไปแล้วว่ามันมีจำพวกผลิตภัณฑ์บล็อกโค้ดมีตัวทรีทเมนต์แล้วก็เลเซอร์และอีกอย่างหนึ่งล่ะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คือนอกเหนือจากเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ย ในเมื่อเราดูแบบสี่มิติแบบองค์รวม
อืม
เพราะฉะนั้นนอกจากภายนอกสู่ภายใน เราจะดูแลจากภายในสู่ภายนอกด้วยนะคะ
อืม
ก็ขอแนะนำเป็นในเรื่องของการรับประทานอาหารเสริม
อ
อ๋อืค่ะ
ม
อย่างวิตามินซีเริ่มต้นเลยตัววิตามินซีเนี่ยจะเป็นตัวต่อต้านอนุมูลอิสระหรือว่าเป็นตัว antioxidant ค่อนข้างดีใช่ไหมคะปกป้องพวกมลภาวะที่จะทำร้ายพวกเม็ดสีด้วย
ค่ะ อืม อ
จืริงๆแล้วร่างกายเราเนี่ยต้องการใช้แต่ว่าไม่สามารถผลิตขึ้นมาเองได้
ม อ๋อ
อืม
เราก็เลยควรต้องรับประทานเพิ่มนะคะ
รับประทานเพิ่มเข้าไปบางคนอาจจะไม่ชอบทานผลไม้ก็ทาน
ใช่
ใช่เป็น
เป็นอาหารเสริมเป็น
ใช่
ใช่
วิตามิน
คือพวกผักผลไม้เนี่ยให้ปริมาณวิตามินซีที่น้อยน้อยกว่านะคะในการที่จะมาต่อต้านอนุมูลอิสระได้
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราจะใช้เพื่อทำให้หน้าเราขาวใสขึ้นทำให้ผิวสวยขึ้น อย่างน้อยเราควรต้องได้ปริมาณวิตามินซีประมาณ 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน
1,000 มิลลิกรัมต่อวัน
1,000 กรัมต่อวัน
ใช่
อืม
แล้ววิตามินซีสามารถละลายได้ในน้ำเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวในเรื่องของการตกค้างใช่ก็จะขับออก
ค่ะ อ่าใช่อืม อ๋ออย่างงี้นี่เองนี่คือเป็นจำพวกของอาหารเสริม
ใช่ถ้าอยากได้ความขาวใสที่มากขึ้น
อืมอาหารเสริมละ
ค่ะ
หรือว่ารู้สึกฝ้ากระค่อนข้างเข้มก็จะมีในส่วนของพวกกูต้าเรเดียน
อืม
อื
พวกนี้ก็จะเสริม
ม
น่าสนใจ
ลิ
เอ้ย
ใช่อันนี้ก็จะผิวขาวทั้งหน้าแล้วก็ผิวตัวด้วยใช่ค่ะ
นะก็ตัว ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นอาหารเสริมใช่ไหมคะเพราะอย่างเงี้ยบางทีแบบ
อ๋อ อันนี้สวยเหมือนสวยจากภายในสู่ภายนอกเลยนะพอกิน
เออบางทีงงอะบางทีเดี๋ยวนี้เห็นมีครีมบำรุงกูต้ามีอะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันไหมคะ
ใช่ เยอะมากเดี๋ยวนี้มีเยอะมาก
คือตัวครีมบำรุงกับตัวรับประทานอย่างเงี้ยค่ะอาหารเสริม
ค่ะ จริงๆผลิตภัณฑ์ที่เราทาทั้งหมดอย่างที่พี่บอกมันคือจากภายนอกสู่ภายใน
อืม อ่าใช่
อืม
แต่อย่างที่บอกว่าภายในร่างกายเรามีเซลล์นับล้านล้านเซลล์เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เติมอาหารเสริมให้กับเซลล์ภายในร่างกาย
ค่ะ อืม
ความผ่องหรือความใสมันก็จะไม่ออกมานั่นเอง
อื
นี่ก็เรียกว่ารับประทานดีกว่า
อันนี้ถือว่าพี่เบนบอกเคล็ดลับกับสาวๆเนาะเผื่อใครแบบอยากจะสวยเพิ่มขึ้นจากภายในสู่ภายนอกด้วย
เออใช่ ถูกต้อง ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้เรียกได้ว่าก็รู้หมดทุกอย่างแล้วนะตั้งแต่ตัวการเลยตอนแรกเราไม่รู้ไงว่าแบบบางทีคิดรู้แค่ว่าโดนแดดแล้วน่าจะเกิดสิวเกิด
ใช่พี่เบนบอกความลับ เกลมีคำถาม
ฝ้าอะไรเงี้ย
ถ้าสมมุติสาวๆบางคนอย่างเงี้ยค่ะพี่เบนคือทำอย่างที่พี่เบนบอกแล้วบางทีอะพอทำไปเรื่อยปุ๊บเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยช่วงนี้ไม่ว่างไม่มีเวลาทำบ้างอะไรบ้าง
อืม อืม เออใช่ใช่ใช่
ถ้าเราทำขาดขาดหายหายๆอย่างเงี้ยมันจะกลับมาอีกไหมคะพี่เบน
เอออันนี้คำถามดี
อืม
อ๋อ
ดีเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
<laughs> คืออย่างนี้ค่ะ อันดับแรกเลยสิ่งที่พี่บอกมาสี่มิติควรทำอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อืม
นะคะ ในช่วงตอนที่เรามีปัญหาเยอะๆ เข้มๆ ผลิตภัณฑ์เราอาจจะใช้หลายตัวหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
ทำทรีทเมนต์ค่อนข้างเยอะหรือว่าถี่หน่อย แต่เมื่อเราดีขึ้นแล้ว รู้สึกหน้าใสขึ้นฝ้ากระไม่ค่อยมีปัญหา
อืม
หรือบางคนไม่ได้มีปัญหาเลยแต่อยากป้องกันไว้
อ่า
อืม
วิธีการที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี่ยสามารถทำได้ แต่ความห่างหรือความถี่อาจจะน้อยลง เช่นทรีทเมนต์เคยทำทุกอาทิตย์
อืม
อาจจะเริ่มเป็นเดือนหนึ่งสองครั้ง
อ
อ๋อค่อย
เดือนหนึ่งครั้ง
า
ๆลด
หนึ่งใช่ ผลิตภัณฑ์ที่เราเคย block code อย่างเราเคยใช้เช้าเย็นทุกวัน เราก็อาจจะเหลือแค่วันละหนึ่งครั้ง
อื
เพื่อทำให้เซลล์สร้างเม็ดสีเนี่ยมันทำงานได้เป็น
ม
อ๋อ
ปกติ
อืม
ไม่ใช่ว่าเราหยุดไม่ได้ แต่ว่าเมื่อเราหยุดปุ๊บ มันเหมือนกับเราไม่ได้ maintain
อ๋อ
เวลาที่เราไปโดนแดดอีก
อืม
ค่ะ
เม็ดสีก็ถูกกระตุ้นมาทำให้
ก็กลับมาอีก
อืม
มีปัญหาอีก
อ
เพราะฉะนั้นืเมื่อมีปัญหาเวลาที่เราเริ่มต้นในเรื่องของการดูแลหรือแก้ไขเนี่ยจะใช้เงินที่ค่อนข้างเยอะด้วยแล้ว
ม อืม อืมใช่ใช่
จริง
ก็ใช้เวลาที่ค่อนข้างนานด้วย
ก็คือเหมือนกับว่าพี่เบนไม่ได้แนะนำให้หยุดไปเลยแต่ว่าก็
เออใช่
ใช
คือลดท่อนเนาะ
ถูกต้อง
อะไรที่เราทำ
ใช่
คือไม่ใช่
บ่อยๆก็ลดลงมาเนาะ
หักดิบไง
ใช่
พออุ้ยใส่แล้วปุ๊บเลิก
แต่คือหยุดเลยไม่ได้หยุดเลยไม่ได้ก็คือเราก็ยังต้องดูแลตัวเองอยู่แต่อาจจะลดเวลาที่ดูแลน้อยลง
มันคือร่างกายทำไม่ได้ ไง อืม
อย่างนี้ดี
น้อยลง
ใช่
กว่าค่ะ ถ้าอยากสวยให้ใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
อ
เมื่อไหร่ก็ตาม
เออ
ื
ที่ไม่อยาก
เนี่ยแหละ
ม
สวยแล้ว
เนี่ยแหละอยากได้ยินคำ
หยุดใช้
โอเค
นี้
นั่นแหละค่ะ โอ้โห วันนี้นี่ได้รู้เยอะมาก ต้องขอขอบคุณพี่เบนมากๆ
<laughs> ค่
ขอบคุณนะค
เลยนะคะ ที่มาบอก
ะ
ะ
เคล็ดลับการสยบพวกปัญหาฝ้ากระแล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำนั่นเองค่ะ
หมดห่วงหายห่วงกันแล้วนะคะกับเรื่องฝ้ากระและความหมองคล้ำช่วงหน้าค่ะมีอีกหนึ่งความพิเศษในช่วง Gossip Recommend ค่ะ
สนับสนุนโดยแพนคลินิกยังไงก็สวย โทร 027939999
Gossip, gossip, gossip and society. If you having problem, let's talk on society.